Hello สวัสดีครับพบกับผม HAF Hero Fire Channel กันอีกครั้งนะครับ เล่นต่อกันเลยมา จะลงเลยครับไม่มีอะไรทำไปเลยต่อเลย โอ้ตอนมืด ไปดูช่างมัน เนี่ยอยู่แล้ว นี่ขึ้น นี่ขึ้น นี่ต้องอยู่แล้ว นี่อยู่แล้ว นี่ โอ้โห นี่ฟรีเหรอ ฮะ ชิซา กิโกริโซโซสกุซิเซา เพื่อ ว่าทำไมอะไร เพื่อ เอามาไม่ได้ช่วยเลยครับผู้ชม ถ้าว่าเอามาแล้วสูญเสีย <gasps> ไม่ก็ ตุบ อือหืออือหือ ตุบ อือหือ มาทำไม จะตายไหมนี่ อะไรอ่ะ เฮ้ยชิง ปิกาปิกาจู100เดียวยังไม่มีเลยตอนนี้ จะ50ขึ้นก็ไม่ได้ หรือขาดนึง โอ้โหกินแบบละเนนาเลย สุดท้ายมันก็ต้องตาย หัวเห็บมาริโอ สี่ห้าควาย ตายเลยครับ แน่นอน จังหวะนี้จังหวะนี้เอ้ยตึง ไม่มีศูนย์กำบังเลยตอนนี้ เอามาไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ เอามาทีละไมอ่ะ รู้สึกเหมือนดันนี้จะง่ายนะ ง่ายตรงไหนอะผู้เล่นครับ โครเบต เชื่อ ต่อเลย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 โอเค มาสุโกโล เรื่อยๆครับเรื่อยๆจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ แมวไหมแมวไหมแมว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  มาสุโมโกโรอาสุโมโกโร ไอ้กากเอ้ย เห็ดเต็มบ้านเต็มเมือง Final Wave อะ <gasps> โอ้ my god เขาคือทูสุวรรณกับปืนลูกซอง ฉันคือทูสุวรรณกับปืนลูกซองปืนลูกซองปืนลูกซอง <laughs> ตายไหมเนี่ย <laughs> ไปเรื่อยไปเรื่อยเลย ไปเรื่อยไปเรื่อยเรื่อยเลยอะโชอะโชอะชะอะชีอะโช จะตายแล้วจะตายแล้วเย้ ได้แล้วครับ เป็นไงล่ะ ชะซัน ซาอะไรก็ไม่ บางทีก็ชนะ บางทีก็หา ขอบอกก่อนว่าฉันคือคนจากฟ้า ฉันต้องไปว่าคนสู่เพื่อใคร ต้องเลยครับ งอเจ๋ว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  ว้าวทีละ15เลยเหรอ ดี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  ว้าวเจ๋วเจ๋วเจ๋ว เร็วสิหนู หนูเร็วเร็ว ฉันไม่แค่ว่าเธอจะทำมันไป ไม่เธอ ที่น่า มัตสุมุโกโร่ ไปเลยรถไถ แน่น เฮ้ย เหรียญตา เหรียญที่6ขอบอกเลยยอมรับว่าแต่นี้มันยาก ยอมรับนับถือข้าและขอคารวะ ยอมรับนับถือ ข้าและขอคารวะ พูดตามอีก ของขวัญแล้ว เย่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  โอ้โหเละเลยจังหวะนี้ โคตรเยอะเลย เร็ว เยอะที่ปิ๊ง ปากตึงจน มัสุมุโกโร่ มัสุโกโร่ ออกผลช้าแฮะ เฮ้อ เห็ดโตโต กินยากแน่แก สมละมนากะล่าหัวเทาะ ขี่ไส้บ่บ่ยอมล่างตุ๊ด มัน จะตายไหมคราวเนี้ย ปัง โอ้ย ตายแน่เลยอะ มัตสุโกโร่ มันถึงจะออกมานะ <coughs> สงสัยจะตายแน่เลยค่ะตาเนี้ย ตายชัวร์ ตาย ตายแมวแน่เลย ตายแน่ ง่ายง่าย แพ้ครั้งแรก ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เลยสวัสดีครับ